ที่นี่คือที่ไหนเหรอคะ
ที่นี่คือวัดที่เขามาขอขมาเยอะ
แล้วพวกท่านมาทำอะไรกันเหรอ
มาขอขมาเพื่อให้ประสบความสำเร็จ
แน่ใจนะว่าจะมาขอขมา
แน่ใจครับ
ถ้าลืมคำขอต้องระวังตัวด้วยนะ
แต่ติดที่พวกเธอเป็นผีบ้านะสิ
โอ๊ย เจ็บไหมคะน้อง
เดี๋ยวพาไปทัวร์ที่พักนะคะ ที่นี่คือที่พักของพวกเธอนะ
ฮะ ทำไมมันรกจัง
พักที่นี่แหละ ดีกว่าไม่มีที่พัก
ป้าเราไปชมป่าธรรมชาติกัน หน้ามึงโดนเหี้ยอะไรมาเนี่ย
กูโดนปอบต่อย
เข้ามุกเลยนานยัง
เพิ่งต่อย
สรุปอะไรต่อย
ต่อต่อย
เอาดีๆอย่าตลก
อุ๊ยอีเหี้ยกูต่อยแม่ง เฟนหน้าแกไปโดนอะไรมา โอ๊ยอีเหี้ยเดี๋ยวกูต่อยอีกคน
ป้าป้าออกจากป่านี่เถอะ
มึงไม่ตอบแทนกู
ตาชินตาชินโอ๊ย แต่
มึงทิ้งกู
เชื่อค่ะ
ถ้าลืมคำขอต้องระวังตัวด้วยนะ
แต่ติดที่พวกเธอเป็นผีบ้านะสิ โอ๊ย